เขาเขียนเล่ามาเห็นว่า เป็นเหมาะเป็น case study เพราะว่า บิดานะเป็นชาวพุทธเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ว่ามารดานะไม่ใช่
อ๋อครับ
ก็เป็นคนไทยด้วยกันนี่แหละ
ครับ
แต่ว่า เคยอยู่ร่วมกันมาเนี่ยบุพเพสันนิวาส แม้จะต่างศาสนาก็รักกันได้
ครับ
แล้วก็รักกัน หลังจากนั้นก็ อยู่ร่วมกันจนกระทั่งมีบุตรธิดา สี่คน และเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้คือ เนื่องจากต่างก็ ต่างความเชื่อถือกัน
ครับ
แต่ก็ไม่มีความขัดแย้งอะไรกัน
ครับ
ก็สนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ฝ่ายหญิงจะไปโบสถ์ ไปทำบุญ
ครับ
ตามที่ได้ศึกษามาหรือเชื่อถือมา
ครับ
ฝ่ายชายก็สนับสนุน ฝ่ายชายนับถือพุทธจะใส่บาตรก็เตรียมอาหารไว้ให้
ครับ
จะทอดกฐินทอดผ้าป่าทำอะไรก็เอา
อ๋อ
สนับสนุน
ครับ
โลกเกิดมา จะนับถืออะไรก็ตามใจ
ครับ
แต่ลูกก็หันมานับถือ พุทธศาสนา
ครับ
แล้วก็ ครองชีวิตอยู่ด้วยความผาสุก เพราะต่างก็ให้เกียรติยกย่องซึ่งกันและกัน
ครับ
สนับสนุนในการทำความดี ซึ่งกันและกันอย่างนี้มาตลอดเลย จนกระทั่ง ถึงวาระสุดท้ายเนี่ย วาระสุดท้าย ดูเหมือนมารดา จะละโลกก่อนบิดาหนึ่งเดือนมั้ง
ครับ
ประมาณนี้นี่ก็เขานั่งอยู่ตรงนี้จะได้ให้เขามา เล่าให้ฟังด้วยไม่อยู่เนาะ มารดาก็ ป่วย ป่วยเป็นอะไรนะที่หายใจไม่ค่อยจะออกเนี่ย ก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
โรคหัวใจครับคุณแม่เป็นโรคหัวใจ
อืม
คุณแม่เป็นโรคหัว
อ่าโรค เส้นเลือดหัวใจตีบ
ครับ
แล้วก็ ป่วย อยู่ที่โรงพยาบาลตั้งสามเดือนมั้ง ลูก สามี ก็ไปคอยให้กำลังใจ โดยเฉพาะลูกก็แนะนำให้ทำบุญ ในทางพุทธศาสนา แล้วก็ พยายามพูดเรื่องราวเรื่องบุญเรื่องธรรมะเรื่องอะไรต่ออะไร ให้ท่านฟัง
ครับ
ซึ่งปกติท่านก็ไม่ได้ขัดใจอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แต่ความเชื่อก็ส่วนความเชื่อ ความเชื่อของมารดา
ครับ
ส่วนความปรารถนาดีของลูกก็ส่วนความปรารถนาดี
ครับ
แม่ก็ไม่ค่อยขัดใจลูกลูกจะทำอะไรก็เอาสนับสนุน โดยเฉพาะ ลูกสาวเนี่ยอยากจะตั้งกองกฐิน ตอนเข้าวัดใหม่ๆรวบรวมทรัพย์ที่สั่งสมมาได้จำนวนหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะเป็น ประธานรองอะไร
ครับ
กลับมากราบเรียนให้ท่านทราบท่านก็ร่วมบุญด้วยนะ
อ๋อครับ
ร่วมบุญด้วยสนับสนุนคือลูกจะเอาไงก็ได้ เนื่องจากท่านเห็นว่าท่านเห็นว่ามันเป็นความดี
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ดี ก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไร แล้วก็ได้รับคำสอนจากศาสนานั้นให้รักเพื่อนมนุษย์อยู่แล้วด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปด้วยกันได้ ลูกชวนทำบุญอะไรก็ทำ จนกระทั่ง ใกล้จะละโลกเนี่ยมีความทุกข์ทรมานมากทีเดียว
ครับ
ทรมาน หายใจหายคออะไรไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ และในที่สุดก็ ละโลก
ครับ
ละโลกไป เราก็มาดูกันตรงนี้
ครับ
ไอ้ตรงใกล้ตรงจะละโลกนี่
ครับ
เมื่อวานนี้ จำได้ไหมที่ ลูกพระราชคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
เดินทางไปดุสิตบุรีล่วงหน้า
ครับ
ว่า ตอนใกล้จะละโลกทรมานมาก
ครับ
แต่ก็แข็งใจ
ครับ
เมื่อได้รับคำแนะนำจากกัลยาณมิตร เนื่องจากเป็นตอนปลายของชีวิตละ
ครับ
ใกล้จะดับจิตจิตมันก็รวม
ครับ
พอรวม ความทุกข์ทรมานก็ดับไป
ครับ
และภาพแห่งบุญบุญก็ได้ช่อง
ครับ
สอดละเอียดลงมา สวมเลย
ครับ
แล้วก็ภาพแห่งบุญก็บังเกิดขึ้น
ครับ
อย่างรวดเร็ว เหมือนรีวายเทปชีวิตเงี้ยมัน
โอ้
ปรืดออกมาไม่ว่า บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่อะไรก็ตาม ที่ตัวจำได้บ้างไม่ได้บ้างตอนนั้นมันจะเห็นหมด
โอ้
ทั้งหมดเลย
ครับ
รวดเร็วแต่รู้เรื่อง
ครับ
ชัดเจน
ครับ
แจ่มใส แล้วก็หลับไปใน กลางดวงบุญ
ครับ
ตื่นอีกทีอยู่ที่ กลางราชรถใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ แปลกแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่ง คือท่านศึกษาแล้วก็มีความเชื่อถือ เกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้ามาก
ครับ
เคร่งครัดทีเดียวแหละ ใจท่านก็จะผูกพันเนี่ยก็นึกถึง สิ่งที่ท่านเคารพนับถือก็นึกไปเรื่อยๆลูกก็พยายามบอกให้นึกถึงบุญ แต่ท่านก็นึกงี้ไปเรื่อยๆให้ช่วยให้อะไรต่างๆข่มความเจ็บปวด คือมีความคิดว่า พระผู้มีอำนาจนั้นกำลังทดลอง จิตใจดู
ครับ
ถ้าทนได้ก็ดี อะไรอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ บางแวบก็นึกถึง เรื่องบุญว่ามันเป็นความดี
ครับ
คือเข้าใจแค่ในระดับนี้ไม่ได้ลึกซึ้งไปว่าจะเป็นอะไรอย่างไร
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย เมื่อ ใกล้จะละโลก ภาพของบุญ ที่ตัวทำ ในความเชื่อของตัวเนี่ย ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพวกสังคมสงเคราะห์นะ
ครับสังคมสงเคราะห์
อ่าเป็นส่วนใหญ่
ครับ
ทำโบสถ์สร้างโบสถ์อะไรอย่างนั้นมั่ง
ครับ
ให้สถานที่ที่จะ คนมา ระลึกนึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์อะไร
ครับ
ตามหลักวิชาความเชื่อ แต่บุญส่วนใหญ่ที่จะชัดเจนคือ บุญที่ ทำในพุทธศาสนา
อ๋อ
ที่ทั้งลูก แล้วก็ทั้งพ่อบ้าน
ครับ
อย่างท่านทำอาหาร ให้พ่อใส่บาตรมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ และกฐินผ้าป่าทุกๆบุญอะไรที่ทำ ก็ทำไปเพราะเห็นว่าเป็นความดี จะมาปรากฏ
อ๋อ
แต่บุญตรงนี้แรงกว่า แรงกว่าบุญสังคมสงเคราะห์
ครับ
เพราะนั้นพอดับจิตวุบ ก็เหมือนหลับไป
อ๋อ
ตื่นอีกทีหนึ่ง อยู่ที่กลางวิมาน
อ๋อ
ชั้นจตุมหาราชิกา
อ๋อ
อยู่บนสวรรค์เป็นชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งเลย
เอ๊ะชั้นที่หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยว ชั้นหนึ่งอย่างชั้นที่หนึ่งอย่าง
ครับ
อันนี้อันนี้ชั้นที่หนึ่งนะพูด
ที่หนึ่งครับ
ชั้นที่หนึ่ง อยู่ในกลางวิมานก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
วิมานเป็นเงิน
อ๋อ
แต่ยอดเป็นทอง
ครับ
ตอนนั้นใหม่ๆนะใหม่ๆนี่รายการฝันในฝันนะ
ครับ
เล่าฝันให้ฟัง ก่อนที่จะนั่งธรรมะ
ครับ
แล้วก็ ลุกขึ้นมาก็เสียงประโคม
อื
แล้วก็บริวารอะไรต่างๆรวมทั้งตัวก็ตรวจตาสมบัติว่าได้มาจากอะไรบ้าง
ครับ
ตรวจตราดู อันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ครับ
ของ ผู้ที่ละโลกไปสู่สุคติภพ
ครับ
ของชาวสวรรค์
ครับ
นะ จะตรวจตราดู เราจะเห็นว่า กฎแห่งกรรมนี้ไม่ได้เลือกปฏิบัติเลย
ครับ
เสมอเหมือนหมดไม่ว่า จะมีความเชื่อแบบไหน
ครับ
พระชาวพุทธในนามก็เยอะ
ครับ
ที่ในทะเบียน สมโนครัวอะไรนั่นนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ค่อยได้รู้เรื่องพุทธศาสนา
ครับ
พวกนี้ก็ เหมือนกัน
ครับ
ทำบุญก็ไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกันแหละ
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็จะคล้ายๆอย่างเนี้ย
ครับ
แต่ทีนี้ท่านน่ะใจมันเป็นกุศล ทำทั้งสองแบบ แบบหนึ่งเชื่อมั่น
ครับ
เอแบบหนึ่งเห็นเป็นความดีแล้วก็รักครอบครัวไม่อยากขัดใจ
ครับ
ก็ทำไป ก็ตรวจตราดูโอ้ย มันปิดก็ไม่อยู่เลยเพราะภาพมันออก
ครับ ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นของบุญญาเขตของพระรัตนตรัย
ครับ
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะนอกบุญญาเขต
ครับ
ไปรู้ตรงนั้นแหละ
โอ้
แล้วก็รู้อย่างนี้
จะทำให้มากกว่านี้
ทั้งนั้นเลยไม่รู้เป็นไง
ครับ
เหมือนคุณพ่อคุณวินิตลูกพระราชนั่นแหละ
ครับครับ
ก็รู้อย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
ไปรู้เอาตอนนู้นแล้ว ตอนตัวใหญ่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
โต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  พอเห็นเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่ก็ไม่ได้ทำบุญทำอะไรก็ไม่รู้นะ
ครับ
นี่ บุญของ ลูก ทุกๆลูก
ครับ
มีกี่ลูก
เจ็ดหกลูกครับ
อ๋อ <laughs> ลูกหญิงหนึ่ง
ครับ
ลูกชายหก ลูกชายห้า
ห้าครับ
เออทำบุญอุทิศไปให้นั่นแหละ
ครับ
ไปเข้าใจตอนนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นอนุโมทนาบุญไม่เป็นแต่ยินดี
ยินดีครับ
ยินดี นี่ก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ
ยินดีเพราะแสงมันวาบ
ครับ
ที่ศูนย์กลางกายแล้วก็วาบที่วิมาน
ครับ
วาบทีเหลือเกินในชั้นจตุมหาราชิกา
อ๋อ
ของ มารดา ลูกกุ้งอภัสรา
ครับ
เดี๋ยววาบเดี๋ยววาบ
ครับ
วาบอยู่เรื่อยๆสว่าง เพราะฉะนั้นวิมานก็เปลี่ยนไป
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เป็นวิมานทอง
อ๋อ
จากเดิมใหม่ๆเงินยอดทอง
ยอดทองครับ
ตอนนี้เป็นวิมานทอง
ทอง
แล้วก็เข้าใจเลย โอ้ ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยมันไม่ค่อยจะเข้าใจอะไรนะมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยจะเข้าใจ
ครับ
มันจะไปเข้าใจดีตอนตายแล้วทุกที
ครับ
แล้วก็รู้อย่างนี้ทุกที
ครับ
ไม่รู้มันเป็นยังไง เพราะนั้นเราควรจะรีบเข้าใจตอนเป็นมนุษย์หรือจะไปรู้อย่างนั้น
ตอนเป็นมนุษย์ครับ
อ่า เอาตอนเป็นมนุษย์นะ
ครับ
รู้อย่างนี้ตอนเป็นมนุษย์นี่นะ
ครับ
ลุยทำซะเลย
ครับ
นี่คือ เรื่องที่เกิดขึ้นกับ ชาวสวรรค์
ครับ
ซึ่งระลึกชาติได้เห็นบุพกรรมของตัว เห็นบุพกรรมตัวเพราะนั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเป็นบุญที่เกิดจากในบุญญาเขตของพระรัตนตรัย
ครับ
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สังเคราะห์สงเคราะห์โลก
ครับ
เพราะนั้นบุญอันนี้มันจะเทียบกับบุญในเนื้อนาบุญมันเทียบกันไม่ได้หรอก
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้ของท่านเป็นอย่างนี้
ครับ
ยืนในสายศีล สายของ คนทัน
คนไทย
อ่าเป็น เทพอัปสร
อ๋อ
เดี๋ยวท่านก็สนุกเลยแหละ เถิดเทิงเลย
ครับ
ลำกันเถิดเทิงกันไปเลยนะฮะอยู่ในสายคนทัน
ครับ
พวกนี้ชอบฟ้อนชอบลำ
ครับ
ชอบร้องอะไรต่างๆจำเรื่องราวของคนทันได้ป่ะจ๊ะ
ครับ ได้
หรือลืมไปหมดแล้ว
ครับ ไม่ลืมครับ
จำได้นะ
ครับ
เอออย่าลืมมันนะจ๊ะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องทบทวนกันบ่อยๆเพราะนั้นก็อยู่ในสายของคนทัน
ครับ
เทพอัปสร ส่วนบิดาสิ ต่อมานี่ละโลก อธิษฐานขอให้ตายอย่างสงบสงบ
อ๋อ
เพราะเห็น ดาลิงเป็นอย่างนั้นเขาบอกโอ้สงสาร
ดาลิ ครับ ครับ
ขอตัวจะเป็นอย่างนั้นบ้างเลย
ครับ
ท่านก็ไปอย่างสงบ
โอ้
แล้วก็ภาพแห่งบุญ ในพุทธศาสนาก็ปรากฏ
ครับ
ชัดเจนแจ่มใส หลับไปในกลางบุญ
ครับ
ตื่นอยู่กลางวิมานชั้นดาวดึงส์
โอ้
อยู่ในเขตสาม
ครับ
เนี่ย ไอ้ที่ว่าจะไปเกิดเจอกันมันต้องสร้างเหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่สร้างเหมือนกันมันก็เกิดคนละที่
ครับ
เพราะนั้นอยู่ในเฟสสามที่มีวิมานทองเล็ก
อืม
แต่ตอนนี้เป็นวิมานทองใหญ่ เพราะบุญลูกก็ลุยสะบั้นหันแหลก
อ๋อ ครับ
สร้างบารมีแบบรถถังประจันบานเลย
ครับ
ไม่ตกสักบุญหนึ่งเลยลุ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 ย
ครับ
นั่งสมาธิคืนหนึ่งกับ
ครับ
นึกแผ่ส่วนกุศล จากธรรมปฏิบัตินี้ให้ถึง พ่อถึงบิดาถึงมารดาถึงพ่อถึงแม่
ครับ
รับกันทุกวันกันเลย สว่างไสว เป็นเทวบุตรอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
แต่มันก็น่าแปลกเออ ทำไม ท่านมาอยู่ร่วมกันได้ในชาตินี้นะ
ครับ
ปุพเพสันนิวาส
อ๋อ
คือท่านเคยอยู่ร่วมกันมาในกาลก่อน
อ๋อ
ในยุคที่ และก็ตามกันมาเนี่ยอยู่นอกปุญญเขต
ครับ
เคยอยู่ร่วมกันพอเจอหน้ามันก็ปิ๊งกันนะ
อ๋อ
คือรู้จิตรู้ใจกันมา
ครับ
หลอกก็ไม่หลอกเอ้ยอ่า อะไรกันชื่นชมไปชื่นชมกันมาตั้งแต่ชาติในอดีตกันเยอะแยะ
ครับ
จนกระทั่ง รู้รู้จิตรู้ใจกัน
ครับ
อย่างดี ก็เลยมาเจอกันกับปิ๊งกันอีก
อืมครับ
อย่างนี้ไง
ครับ
อยู่ร่วมกัน ทีนี้ก็ฝ่ายมารดาเนี่ยมักจะ อยู่นอกบุญญาเขต
โอ้
ฝ่ายบิดาก็จะอยู่ในบุญญาเขต
ครับ
แต่ว่าเคยอยู่ร่วมกันมา ก็มาอยู่ ร่วมกันอีกในชาตินี้เนี่ย
ครับ
ส่วนลูกสาวเขาเนี่ย เขารักพ่อมาก
อ๋อ
ก็ตามพ่อมา
ครับ
พอประจวบเหมาะเข้าก็เออเอามากลับมาเป็นพ่อเป็นลูกกัน
ครับ
เกื้อกูลกันไป เราจะสังเกตดู บางทีนี่เรามีความคุ้นเคยกับบางคนนะ
ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกแปลกๆอะไรเนี่ย
ครับ
ระหว่างเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ มันก็เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรกันเยอะแยะ
ครับ
สับเปลี่ยนเวียนวนกันวนกันกันไปอยู่กันอย่างนี้แหละ ในสังสารวัฏ ที่นี่ในนั้นมีคำถามว่าและลูกจะไปหาพ่อกับแม่ได้ไหม
อ่า
ลูกกุ้งลูกกุ้ง
ครับ
ลูกอยากไปหาพ่อกับแม่ ก็มีสองวิธีนะลูกนะลูกกุ้งนะนี่เฉพาะลูกกุ้งหนึ่งตายตาม สอง ไปตอนเป็น
ครับ
คือปฏิบัติให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย
ครับ
ให้ถึงธรรมกาย
ครับ
แล้วก็ไปแบบคุณยายไง
อ๋อ
คุณยายไปหาบิดาท่าน
ครับ
อย่างนี้นะลูกกุ้งนะ
ครับ
ทำเป็นไม่รู้แหม เขียนมาถามได้ว่าแล้วลูกจะไปหาได้ไหมก็เลยต้องตอบอย่างนี้แหละ
ครับ
นะจ๊ะ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย